อ่านการ์ตูนที่เราเคยแต่งกันดีกว่า ก็ไปดูกันเลย ก็อาจจะมีเงามือ เงาโทรศัพท์บ้างนะ เพราะมันใช้แฟลชถ่าย โอเค ผีญี่ปุ่นตอนฮานาโกะจัง เฮ้ย ยุยโกะ ยุยโกะเคยได้ยินตำนานของโรงเรียนเราไหม อะไรอ่ะ บอกฉันหน่อยนะ ก็ได้ก็ได้ เย่ เรื่องฮานาโกะน่ะ ฮานาโกะเหรอ ใช่ เล่าให้ฟังหน่อยสิ เค เอิมก็เธอเป็นเด็กผู้หญิงน่ะ ตายในห้องน้ำเนี่ยแหละ แล้วก็เธออยู่ในห้องน้ำห้องที่สามชั้นที่สามโรงเรียนเราก็มีพอดีเลย ฟังขนาดนี้แล้วก็มาพิสูจน์กันเถอะ อ้าทำไมอ่ะ นะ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  ทำไมอ่ะ ก็ได้ yes อุ้ยตก พรุ่งนี้มาพิสูจน์กันนะ โอเค เตรียมตัวมาดีๆล่ะ เออบาย บาย เออฮานาโกะจังจะเป็นแบบไหนเหรอ จะเป็นยังไงนะ ลงขึ้น ไงยุยโกะ อ้าวตัดหน้าม้ามาเหรอ ใช่จ้ะ นี่ยุยุยโกะอะไรเหรอ ฉันจะอธิบายวิธีพิสูจน์ให้นะ เคาะประตูฮานาโกะอยู่ไหม จ้า ก็เราไปห้องน้ำอ่ะเรียกฮานาโกะดีๆล่ะ เข้าใจละ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ไปเลยเนาะ ตึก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  เหลือเวลาเยอะ งั้นไปเลย ณ ห้องน้ำ ในที่สุดก็ถึงห้องน้ำ ห้องน้ำชั้นสาม ไปกันเถอะ ก๊อกก๊อกก๊อก ฮานาโกะจัง เฮ้ย มันพูดว่าฮานาโกะจังที่ไหนกันเล่า เออ ฮานาโกะ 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 อะไรเหรอ มันมีเสียงตอบด้วย เออฮาฮานาโกะ ฉันไม่อยู่แล้ว ฉันก็ไม่อยู่ โถนึกว่าจะมีเพื่อนเล่นซะอีก ไปอีกแล้ว เพราะไอ้ ห้องน้ำพวกนี้แท้ๆ จบแล้ว